ถ้าให้เลือกซื้อบ้านหลังแรกหนึ่งหลังก็คงต้องเป็นที่นี่มีที่จอดรถให้ถึง
เพราะ
สาม คันเหมาะกับคนรักรถอย่างเรามากๆ ที่จอดรถเขาก็ใช้โครงสร้างเดียวกับบ้านพร้อมปูกระเบื้องให้ด้วยนะมาดูบ้านของ
กิ
อิคอนเนเจอร์ วงแหวนลำลูกกา by ปริญสิริดีไซน์เขาเป็นแบบ Open Plan เชื่อมโยงทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทานข้าวพื้นที่ใช้สอย
พื้น
สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรหลังนี้ชื่อแบบบ้านว่าดันแฮมนะคะ
หลัก
ตัวแบบบ้านก็คือจะโปร่งโล่งสบาย และห้องชั้นล่างสามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยจ้าความสูงของฝ้าเพดานเขาก็สูงเป็นพิเศษ
ส่วน
สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตร พื้นที่ชั้นสองเขาก็มอบความเป็นส่วนตัวให้เจ้าบ้านแบบสุดๆและนี่ก็คือห้อง
และ
master bedroom ขออวยยศให้ห้องนี้เลยค่ะพื้นที่ภายในห้องคือเป็นสัดส่วนมาก
ค่ะ
ถ้ามีห้องแบบนี้จะไม่ออกไปไหนเลยสาวแบบเราก็สามารถกั้นห้องเป็น
ส
walk-in closet ได้นะคะเอาหลังนี้อยากได้หลังนี้อะทุกคนเราจะบอกว่าบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ขนาดนี้เขาให้มาถึง
จะ
สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถแบบห้องของแต่ละห้องที่เขาให้มาก็สามารถวางโต๊ะตู้เตียงได้เลยเพราะใหญ่ทุกห้องคนคือหลังนี้มันตอบโจทย์มากเลยอะในส่วนของห้องน้ำคือมีห้องน้ำในตัวให้ทุกห้องไปเลยจ้าแล้วทุกส่วนของบ้านก็ยังชมวิวสวนส่วนตัวได้อย่างเต็มที่เพราะเขาออกแบบพื้นที่สวนให้ใหญ่เป็นพิเศษส่วนกลางของหมู่บ้านก็มีฟิตเนสแบบอุปกรณ์จัดเต็ม
และ เพราะ ทุก แล้ว เศษ
และนี่คือ
และ
co-working space นะคะ ไม่ใช่คาเฟ่ว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เกือบเท่า
สระ
half Olympic size ชอบสุดก็มี
ชอบ
kids room นี่แหละบ้านไหนมีเด็กถูกใจแน่นอนทำเลเขาก็ดีใกล้ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียง
แหละ ทำ
ห้า นาที และทางพิเศษฉลองรัชเพียง
และ
สิบ นาทีแถมยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตอีกสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันใกล้ทางบิ๊กซีของห้างและก็โรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกา
ที่ อีก
และฉลอง ยี่สิบห้า ปีปริญสิริราคาช็อกแห่งปีลดสูงสุด
ลา
หนึ่งล้านหกถึงแปด
เริ่ม
ล้านบาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น ลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม